ครับ สวัสดีครับ สวัสดีแอดยิมกับสวัสดี FC สายบุญครับทุกทุกท่านนะครับเด้อครับมื้อวันที่
ค่ะแตงโมสวัสดีค่ะ
ครับมื้อวันที่เท่าไหร่แตงโม
วันนี้วันที่สองค่ะ วันที่เป่าอ่ะ
วันที่ยี่สิบสองนะครับเนาะ
ค่ะวันที่เพียง
วัน วันเป่าครับวันเป่า
ค่ะ
ครับอ่าภาพบนิ่งประกันได้กับกราบขอโทษขออภัยเพราะว่าอ่าถ่ายอยู่บนรถเนาะแตงโมเนาะเดี๋ยวมันมีครับผมก็อยากมานำเสนอครับแนวทาง
ค่ะ
ครับความฝันให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมมื้อเช้านี้
เออเพิ่นเพิ่นฝันดีค่ะ FC
ครับฝันดีครับ
ยิ้มเพิ่นฝันดี
ครับมื้อเช้านี้ก่อนสิมาเดินทางมามื้อนี้แตงโมกับยิ้มไปไสนี่
ว่าสิไปหาน้องที่นั่งค่ะ
อ๋อครับว่าสิไปอำเภอนากลางครับไปหาหลานนะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับน้องติ๊งนัง
ค่ะ
ครับอ่ากลับไปลาปู่มื้อเช้านี้พร้อมกับไปต้อนรับ FC ครับที่เดินทางมาครับสักการะกราบไหว้ปู่มื้อเช้านี้
ค่ะ ค่ะ
ครับพร้อมกับ FC ทั้งขอนแก่นครับเพิ่นก็ได้นำข้าวสารเนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ รอติดตามค่ะเพราะว่าแตงโมขอค่าน้ำมันปู่อยู่
ครับ มา ครับมาถวายปู่ครับข้าวข้าวสารสามถุงพร้อมกับน้ำเด้
ค่ะ
เพิ่นมีโชคมีหมานครับมาถวายปู่มื้อเช้านี้
ค่ะ
ครับแต่ว่าบ่ได้ทำคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชม
ค่ะ
ครับก็หลายผู้หลายคนบ่ว่าจะเป็นนั่งคุณวรา
ค่ะ
ครับอ่าการนั่งเครื่องมาเมื่อคืนนี่
ค่ะ
ครับอ่าปู่ให้ค่าเครื่องที่หมู่บ้านนี่ก็ได้ให้คุณคุณวรากลับมาฮอดปู่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ครับผมแต่ว่าทางช่องเนาะครับเนาะก็บ่ได้ทำคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง
ค่ะ
ครับก็มีแต่สิเอาความฝันของแอดยิมเนาะครับ
ค่ะ
จักสิแม่นปู่บ่แม่นปู่ดอกครับไปพอเมื่อคืนก็ว่าเป็นผู้เฒ่านั่นแหละ
บ่ ค่ะ
ครับก็รอติดตามด้วยครับเด้อครับผมอ่าแตงโมไปไอ้ไอ้ขอค่าน้ำมันน้ำปูมาเจ้านี่ไอ้ปูให้แนวทางตัวไหน
ค่ะ สิบเจ็ด เยี่ยม
อ๋อสิบเจ็ดอ่าอันนี้เป็นแค่แนวทางเลยครับเด้อใส่วิจารณญาณในการรับชมครับผมอ่า
ค่ะ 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 ขอค่าน้ำมันปู่
ครับปูเติมน้ำมันให้สิบเจ็ดบาท
ค่ะ
ครับผมอ่าครับปูเติมน้ำมันให้แตงโมสิบเจ็ดบาทครับ
ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อที่กด
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมที่กดไลค์กดแชร์เข้ามา
ค่ะสำหรับคุณกุลวรายิ้ม
ครับผม
คุณวราก็ได้มาฮอดปู่แล้วเนาะค่ะ จะไปเที่ยวกับไอ้ที่ต้อยว่าซั่นว่า
ครับ โอ้ต่อยซอยจุ
ค่ะขอค่าน้ำมันคือกันนั่นก็ได้
ครับผม ครับโอ้คุณวรากะขอค่าน้ำมัน
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าปู่ให้บ่คือกันเด้อยิ้ม
ครับผู้ให้บ่คือกัน
บ่ให้คนละโตอยู่
คุณวราให้ตัวใดล่ะครับ
คุณ คุณวราให้เก้าศูนย์
โอ้ขอค่าน้ำมันเติมมอเตอร์ไซค์
ค่ะ
โอ้ให้เก้าสิบบาท
ค่ะ ให้เก้าสิบบาท
ครับผมเฮากับไปพิจารณาเอาแต่ว่าอย่าลืมมื้อนี้มันมื้อวันมื้อมื้อเป่า
ค่ะ ค่ะ มือเฝ้า
มื้อสองสองเด้
ค่ะ
วันที่ยี่วันที่ยี่สิบสองเดือนนี้
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ
ครับผมที่กดไลค์กดแชร์เข้ามานะครับเนาะ อ้าวยิ้มยิ้มขี่รถคันไหนแตงโมไปเมื่อนี้
สี่หนึ่งศูนย์หก
อ่าสี่หนึ่งศูนย์หกไปหาน้องติงนั่งเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับผมอ่าอย่าลืมนะครับเด้อครับเป็นแนวทางครับครับมาเว้าความฝันเนาะครับเนาะครับผมอ่าแตงโมเฮ้ยแตงโมสิเว้าก่อน
ว่าเอายิ้มแล้วก่อนค่ะ
ครับเมื่อคืนนี้ครับอ่าแอดยิ้ม
เพราะว่ายิ้มฝันดีค่ะ
ครับฝันแอดยิ้มฝันว่าขี่รถคันนี้ล่ะ
ค่ะ
ครับไปคือไปเที่ยวกับแตงโมนี่ล่ะ
ค่ะ
ครับแต่ว่าไปจอดรถไว้
ค่ะ
ครับไปจอดรถไว้หรือว่าขี่ไปเฮ็ดงานให้ปู่นี่ล่ะ
ค่ะ
ครับรถของแอดยิมบัตรเสียที่แตงโม
ค่ะ
ครับยึดรถของแอดยิมบัตรเสียครับผมอ่าบัตรเสียมาบ่เห็นรถเลยแตงโม
ค่ะ
ครับอ่านี่แหละครับอาจสิเป็นบอกว่าอาจสิเกี่ยวกับอ่ารถเนาะแตงโมเนาะ
ค่ะ
ครับทะเบียนรถก็สี่หนึ่งศูนย์หก
ค่ะ
ครับอ่าแอดยิมก็ไปแจ้งความบ่นี้
ค่ะ
เออว่ารถหาย
ค่ะ
อ่า
แจ้งความก็หนึ่งเก้าหนึ่งหั้นล่ะ
ครับผมว่ารถหาย
ค่ะ
ครับครับเฮาก็พิจารณาเอาอันนี้เป็นแค่ความฝันครับผมครับก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องด้วยครับเด้ออ่าที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับเป็นกำลังใจให้ทั้งช่อง
ค่ะ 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 เบรกยิ้มเนาะค่ะเบรก
ครับ
เบรก เพราะว่าติดไฟแดงค่ะ
ครับเพราะว่าทั้งช่องลงคลิปได้ไปครับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายครับก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตลอดนะครับเนาะ
เป็นตาดีใจได้ยิ้ม ก็แต่ว่า เอฟ ซี มาเนาะค่ะมาเอาหอปู่ค่ะ
ครับผม
ติดตามค่ะ ติดตามให้ทุกผู้ทุกคน เอฟ ซี ก็ว่าจั่งซี้เนาะค่ะ
ครับผมกดติดตามให้ตลอดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับก็เป็นบุญเป็นคุณอีหลี
ค่ะ
ครับอ่าครับคือเบิ่งเพิ่นมีโชคมีหมานจังซี่แหล้วเพิ่นอยู่ไกลปานใดเพิ่นก็มาได้แตงโม
ค่ะ
ครับเพิ่นมาสักการะกราบไหว้ปู่เนาะครับ
ค่ะ
อ่าคือแอดยิมนี่แหละครับฝันฝันเมื่อคืนก็คิดว่าว่าปู่มาให้แนวทางล่ะไป
ค่ะ
ครับอาจสิ
เพราะว่าช่วงนี้มันก็เฮ็ดคลิปบ่ได้เนาะค่ะ ก็อาจปู่ก็อาจจะให้ยิ้มเป็นคนเนาะค่ะ
ครับผม
เป็นคนบอก เอฟ ซี ค่ะ
ครับผมเฮาก็พิจารณาเอาครับอันนี้เป็นแค่ความฝันเด้อครับเด้ออันใดก็บ่แน่บ่นอน
ค่ะ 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 ค่ะ
ครับผมแต่ว่า
ได้ฟังความฝันแอดยิ้มแล้วก็อย่าลืมความฝันเจ้าของนำเด้อค่ะ
ครับอ่าคันคัน
<chuckles>
เอฟ ซี ท่านใดฝันครับฝันฝันดีๆก็ทักมาบอกทางแอดนำแน่
ค่ะ
ครับเพราะว่าทางแอดนี่ก็สิได้แบ่งปันแนวทาง
ค่ะ
ครับให้ เอฟ ซี เนาะแตงโมเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าก็หลายท่านที่แตงโมที่ฝันเห็นปู่ฝันถึงปู่จังซี่
ค่ะ
ครับปู่ไปบอกอยู่ต่างประเทศปู่ยังนำไปอยู่เด้
ค่ะ
ลูกหลานของปู่น่ะ
ค่ะ เพราะว่า
ครับ
เอฟ ซี เนาะค่ะ ก็บางท่านก็หากับข้าวกับน้ำให้ปู่เนาะค่ะ
ครับ
ขอโชคขอพรจากปู่ค่ะ
ครับผม
ปู่ก็เลยไปให้โชคคือกันค่ะ
ครับผมเพราะว่าเขาก็ตั้งจิตอธิษฐานเอา
ค่ะ
ครับผมแต่อย่าลืมอ่าคุณเอาสัตว์สุดท้ายเนาะ
ค่ะ
ครับแอดยิมก็ขออนุญาตเอ่ยชื่อเพิ่นเนาะครับคุณสัตว์สุดท้ายแปดแปดแปด
ค่ะ
ครับเพิ่นมีโชคมีหมานหรือว่าจังไดนี่ล่ะหรือว่าเรื่องหน้าที่การงานเพิ่นเพิ่นก็ฝากปัจจัยมาร่วมบุญครับผ่านทางช่องแอดยิมนี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
แอดยิมก็เลยถวายให้
ค่ะ
ปู่ตาเลยต่ออายุงานให้คุณสัตว์สุดท้าย
ค่ะ
ครับผม เจ็ดสิบปี
งวดนี้บ่หยิบ
ครับงวดวันที่สองก็หวยรัฐบาลไทย
ค่ะ ค่ะ
ครับผมสลากกินแบ่งรัฐบาลเฝ้าไปหยิบไปหาไว้
ค่ะ
ต่ออายุงานในคุณศาสตร์สุดท้ายครับเจ็ดสิบปีได้ครับเด้อ
ค่ะ
ครับผมแต่ว่างวดก่อนครับปู่บอกว่าตั้งแต่คุณศาสตร์สุดท้ายเอางวดก่อนนะครับเด้อเด้อ
ค่ะ ค่ะค่ะ เราก็ทวนเนาะค่ะทวนให้
ครับ
เอฟ ซี ฟังค่ะ งวดก่อนค่ะ
งวดก่อนครับปู่บอกว่าตั้งแต่คุณศาสตร์สุดท้ายนี่ร่วมบุญมาพ่อบ่เคยอ่าเบิ่งโชคเบิ่งชะตาให้จักเทื่อ
ค่ะ ค่ะ
งวดนี้พ่อขอเบิ่งให้แหน่ว่าซั่นว่า
ค่ะ
ครับอ่าปู่เลยเบิ่งให้คุณศาสตร์สุดท้ายงวดที่ผ่านมานะครับเนาะ
ค่ะ
อ่าอายุสิได้เจ็ดสิบเก้าปีว่าซั่นว่า
ค่ะ
ครับตรงเป๊ะเลยแตงโม
ค่ะ
ครับงวดนี้ครับคุณศาสตร์สุดท้ายเพิ่นก็บ่ได้ขอหยังดอกครับเพิ่นฝากมาร่วมบุญแล้วก็แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ครับอ่าปู่เลยบอกว่าปู่สิต่ออายุงานให้
ค่ะ
คุณศาสตร์สุดท้ายว่าซั่นว่าครับคุณศาสตร์สุดท้ายแปดแปด
ค่ะ เราก็
เจ็ดสิบปีครับผมเฮากับพิจารณาเนาะครับเนาะก็มาตรง
ค่ะ ค่ะพิจารณาเนาะค่ะผู้ใดที่
ครับ
ค่ะเพิ่งบุญเนาะค่ะเพิ่งบุญค่ะ
ครับ ครับ
ผู้เพิ่นมีโชคมีลาภหลายหลาย เราก็ขอห้อยขอแขนนำเพิ่นไปเนาะค่ะ
ครับอ่าครับผมบอก
เพิ่งบุญบารมีเพิ่นค่ะ
ครับครับก็อย่าลืมงวดนี้ปู่บอกว่าสั่งไว้เลยไข่มดแดง
ค่ะ
ครับอย่าเฝ้าเบียร์เด้อ เอฟ ซี อย่าเฝ้าเบื่อไข่มดแดง
<chuckles>
ครับ
ค่ะ
ปู่บอกว่านี่ไข่มดแดงงวดนี้ต้องเอาไปหลาย
ค่ะ
เพราะว่าอยู่กองสลากว่าซั่นแตงโมอยู่อยู่กองสลากเพิ่นกินหลายว่าซั่น
ค่ะ
เออเพราะว่าอยู่กองสลากเพิ่นพนักงานหลาย
ค่ะ
ต้องเอาไปฝากหลายเด้
ค่ะ
อ่าแอดยิ้มก็เลยว่าแอดยิ้มสั่งไว้แล้วเด้ปู่ยังบ่พอยิ้มว่าซั่นว่า
ค่ะ
อ่ะอันนี้เป็นแค่ความฝันเด้อครับเด้อ
ค่ะ
ครับอ่ายังบ่พอว่าซั่นว่าครับผมเอาสั่งอีกยิ้มว่าซั่นว่าอ่ายิ้มก็เลยบอกว่ายิ้มสั่งกับขาเหียนมาเด้ปู่ปู่ว่ายังบ่พออ่าไปสั่งเพิ่มอีกว่าซั่นว่าครับผมครับสวัสดีครับรถรถคันทางหน้าว่ากะคือสิเลี้ยวก็บ่เลี้ยวคือสิไปก็บ่ไปเนาะครับแต่มันขับรถจังได๋
ค่ะ <chuckles>
โอ้ครับผู้สูงอายุตรงนั้นครับครับผมครับอ่าปู่เลยบอกว่าไปสั่งไว้เพิ่มอีกคันมันใหญ่คันมันกาคันมันโดนกันเอาไปใส่ตู้เย็นไว้แช่ไว้แช่ไว้ก็ได้ซั่นว่า
อือฮึ ค่ะ
อ่า เอฟ ซี ก็พิจารณาเนาะครับเนาะสายาไข่มดแดงว่าจังได
ค่ะ
ครับผมก็อย่าฟ้าวเบียร์กินหลายๆก็อย่าฟ้าวเบียร์
ค่ะ
อ่าครับครับผมอันนี้แอดยิมก็สิมาเว้าความฝันให้ฟังเรื่อยๆจังซี่แหละครับ
ค่ะ
ครับผมก็มีปู่ต่ออายุงานให้คุณศาสตร์สุดท้าย
ค่ะ
ก็คือเจ็ดสิบปี
ค่ะ
ครับผมอันนี้ก็พิจารณาเนาะครับเนาะทุกคำบอกคำจาของปู่มีรางและไอ้มีรางวัลแล้วก็ไอ้ความสูงของพระมหาเจดีย์ก็สิบเก้าอ่าสิบเก้าเมตร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สายาก็สิบเก้ายอดมันบ่แตงโมคือเก้ายอดแอดยิมก็จำบ่ได้เนาะครับมีฮู้จักว่าความสูงสิบเก้าเมตรนี่ล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าปู่ตาบอกว่าตั้งแต่ตองหวดเนาะแตงโมเนาะบอกว่าไปตรวจงานให้สร้างเสย ครับตรวจงานให้ช่างเสยนี่ ครับงานเต็มร้อยเลยพ่อให้เต็มร้อยเลยว่าซั่นว่า
คะแนนเต็มร้อย
ให้คะแนนเต็มร้อยขนาดงานได้งานเฮ็ดได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่พ่อให้เต็มร้อยไปเลยว่าซั่น
ค่ะ ค่ะ
เออนี่ก็มีความหมายที่แตงโม
เต็มร้อยนี่บ่
ครับเต็มบ่
<chuckles>
คือว่าเต็มร้อยนี่คือว่า
ค่ะ
พ่อให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เออแต่ว่าพ่อให้เต็มร้อยไปแล้วขนาดงานเขาได้แล้ว
ค่ะ
อ่าก็พิจารณาเอาเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับก็มาต้มกับอ่าไข่มดแดงพอดี
ค่ะ
ครับ อาจสิปู่สิไปให้โชคอ่าสร้างเสยก็เป็นไปได้เด้
ค่ะ
ครับอย่าอย่าไปรอเอาโค้งสุดท้ายเด้อ
ค่ะมัน
ครับ ครับเฝ้า
มันสิเบิดก่อนค่ะมันสิเบิดก่อน
ครับไปหาจองไข่มดแดงไว้
ค่ะ
ครับมักบ่มักเก่าโลดครับผมอ่า
ค่ะเราก็ แตงโมก็ฝากอีกอันหนึ่งค่ะ
ว่ากันได้ครับ
ค่ะ คุณชาติชายค่ะ ยิ้ม ชาติชายถวายน้ำค่ะ
สัตว์ไส้ อันนี้สัตว์ไส้ถวายน้ำ
ค่ะ
ครับสัตว์ไส้ถวายน้ำนี่ก็ปู่ก็เคยให้โชคอยู่เด้
ค่ะ
ครับตั้งแต่พุ่นละครับโควิด สิบเก้าพุ่นละ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ คุณชาติชายก็ร่วมบุญมาเป็นประจำค่ะเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นโรงทานน้ำเต้าหู้ค่ะ
ครับ
คุณชาติชายก็ร่วมบุญมา บ่ บ่ขาดสายคือกันค่ะ อันนี้ปู่ก็ให้โชคเนาะค่ะ แต่ก็ให้เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี เราค่ะ มาบ่มาเราก็พินิจพิจารณาเบิ่งค่ะ สำหรับแนวทางหวยรัฐบาลวันที่ สอง พฤษภาคมเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ ปู่ให้คุณชาติชายค่ะ ยิ้ม สิบเก้า ค่ะ
สิบเก้า
ค่ะ สิบเก้า เนาะค่ะ สำหรับแนวทางของคุณชาติชายค่ะ
ครับ
ค่ะ พินิจพิจารณาเบิ่งค่ะคันผู้ใดสิหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลก็หยิบไว้ผู้ละใบสองใบเนาะค่ะ
ครับ F
พอได้ฟังนำเพิ่นค่ะ
ครับอ่านี่เป็นเอฟ
ค่ะ
ซี ของแตงโมนะครับคุณสัตว์ไส้ว่าซั่นแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี ของแอดยิมนี่เป็นสัตว์สุดท้ายเด้
ค่ะ
ครับอ่าครับสัตว์ได้สิมาครับผม
ค่ะ <chuckles>
<laughs> ครับ
ค่ะ
ครับผม
เราก็พินิจพิจารณาเอาค่ะ
ครับ
ค่ะ ได้ตัวใดเราก็อย่าลืมความฝันเจ้าของค่ะ
ครับครับก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกๆท่านเด้อครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องตลอดเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับเพราะอ่าเพราะว่าอ่าคลิปปูอ่าเฮ็ดคลิปปูให้เบิ่งบ่สมบูรณ์ประการใดครับก็กราบขอโทษขออภัยครับเพราะว่าเพราะว่าเฮาก็บางเทื่อคันบ่เฮ็ดก็ย้านพ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะอ่ารอคอย
ค่ะ ค่ะแนวทาง
ครับอ่า แนวทางครับความฝันอ่าคันปู่มากระซิบบอกอ่าความฝันจังซี่ครับทางช่องก็สินำเสนอให้ตลอดละแตงโม
ค่ะ ค่ะผู้ใดฝันดีก็คอมเมนต์มาเนาะค่ะเดี๋ยวจะไปตอบทางคอมเมนต์ค่ะ
ครับจะ ครับ ครับผู้ใดฝันดีก็คอมเมนต์มา
ค่ะ
ครับสำหรับแอดยิมนี่ก็สิไปแง่ไข่มดแดงคือเก่านั่นล่ะ
ค่ะ
ครับแง่ได้หลายเท่าใดแฮ่งได้ดีที่ปู่ว่า
ค่ะ
ครับอ่าคันมันแง่ได้หลายก็ไปฝากตู้เย็นไว้
ค่ะ
ครับอ่าครับอันนี้ก็เป็นแค่แนวทางเลยครับเด้อ
ค่ะ
ใส่วิจารณญาณในการรับฟังครับรับชมครับเบิ่งเป็นการบันเทิง
ค่ะ
ครับผมบ่ได้ชักชวนเล่นการพนันแต่ประการใดครับผมเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะครับ
ค่ะ
เดินทางมาฮอดไสแล้วแตงโมนี่
จักเห็นแต่บักโม่หลาย
โอ้หนองมาอ่ามาฮอดหนองหนอง
ค่ะ บักโม่เต็มข้างทางอยู่ยิ้ม
หนองมาซ้อครับหนองมาซ้อ
ค่ะ
ครับผมหนองมาซ้อครับก็คิดฮอดพ่อแม่พี่น้องหรือว่า FC ครับอ่าอยากให้แนวทางได้ได้ได้แนวทางคือกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมไก่สุกๆมันๆลำๆรวยๆนะครับเด้อ
ค่ะ
ครับผมอ่าแตงโมมีหยังฝาก FC บ่ครับ
ค่ะสำหรับแนวทางค่ะ เติมน้ำมันน้ำมันของแตงโมกับคุณกุลวราก็คือ
เติมมื้อนี้บ่
ค่ะสิบเจ็ดกับสิบเก้าแล้วค่ะ
อ่ะเติมน้ำมันมื้อวันที่ยี่สิบสอง
โอ้ยสิบ สิบเจ็ดกับเก้าศูนย์ค่ะยิ้ม
ครับอ่าเติมน้ำมันมื้อวันที่ยี่สิบสอง
ค่ะ
เมษายนพศสองพันห้าร้อยอ่าหกสิบเจ็ด
ค่ะ
ครับเติมก็คือทะเบียนสี่หนึ่งศูนย์หก
สี่หนึ่ง ค่ะ
ครับผมสี่หนึ่งศูนย์หกครับผมอย่าลืมนะครับเด้อ
ค่ะ
ครับแต่ว่าเติมไปของคุณคุณวราเท่าไหร่ก็ขั้นมอเตอร์ไซค์ครับจักบาทก็
เก้า เก้าศูนย์เก้าสิบค่ะ
เก้าสิบบาท
ค่ะ
ครับผมเก้าสิบบาท
ค่ะ
ครับผมแต่ว่าเติมขั้นสี่หนึ่งศูนย์หกนี่ก็คือ
สิบเจ็ดค่ะ
สิบเจ็ดบาทอ่าเติมไปหาน้องติ้งนั่งเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับเติมมื้อนี้เด้เติมมื้อรุ่นบ่ได้เด้
ค่ะ ค่ะ
ครับผมอ่าสุขๆมันๆลำๆรวยๆน้ำกันเบิดทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อครับอ่าแอดยิมครับขอสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะแตงโมสวัสดีค่ะ
ครับ อ่ะครับสวัสดีแท่นแอดไอพร้อมครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ